เป็นไรถุงเงิน ทำไมอ้อนจังเลย ทำไมเราอ้อนจังเลยฮะ เราสู้ไอ้โชคไม่ได้เหรอ ไอ้โชคมันแกล้งไง ฮะ ไอ้โชคมันไล่กัดเราไง ไงบอกมาสิ มันทำอะไรเจ้าบ้าง ฮะ ไอ้นินไปไหนล่ะ คู่หูไปไหนคู่หู ฮะ คู่หูไปไหน อืม ชอบชอบ ได้นอน ได้นอนห้องแอร์ ไปกินข้าว กินข้าว ฮะ อืม เคิมเลย ชอบเลยนะ ไม่ไม่เอาไอ้นินมาด้วยฮะ ไม่เอาคู่หูมาด้วย ฮะ ถุงเงินนะ อืม ชอบ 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 อืม